สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับตุ้ยนุ้ยพากินนะคะ วันนี้เรายังอยู่กันที่อุดร วันนี้ช่วงนี้มาทำธุระที่อุดรนะคะ วันนี้เรามีร้านที่อุดรมาแนะนำ ร้านนี้แบบเด็ดมากเลย เป็นเปรียบเสมือนช้างเผือก ชื่อร้านคีโภชนานะคะ จะอยู่เส้นแถวแบบ ปนศรีสุข นี่วันนี้เราสั่งอะไรมากินเดี๋ยวจะให้ดูนะ นี่อันนี้เป็นเส้นเล็กนะคะ เส้นเล็กหมู ดูหมูเขาดี แผ่นใหญ่มาก ดู อันนี้ปรุงเรียบร้อยแล้ว นี่ น่ากินมากเลย อีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นหมูแดงหมูกรอบ อันนี้ให้เขาแยก น้ำราดมาให้น้ำจิ้ม ดูดิ ส่วนอันนี้ที่หมดไปจะเป็นข้าวขาหมู
กำลังจะสั่งอีกจาน
ร้านนี้เด็ดมากเลย เดี๋ยวคราวนี้เราจะลองมาชิมกันซิว่ารสชาติจะเป็นยังไง มาลองชิมกันซิ เมื่อกี้ชิมน้ำซุปแล้วนะคะ หวานมากเลยน้ำซุป คือแบบว่าไม่ต้องปรุงอะไรมาก ใส่พริกใส่น้ำส้มนิดหน่อย หยอดน้ำปลานิดนึง แต่ชอบมากเลยดูหมู น่าจะเป็นดูดิ ระหว่างหมูกับหน้า กินมาก ร้อนๆเลยน้ำซุป นี่จะลองเส้นเล็กเขาดูก่อน จริงๆอยากกินบะหมี่แห้งด้วยแต่อดใจไว้ก่อน
เอาเราหน่อยนะ
น้องชายบอกว่าให้ยับยั้งชั่งใจด้วย อย่าผีผาม ตอนนี้ก็ประมาณ8 โมงกว่าค่ะ อากาศช่วงนี้ก็เย็นๆ สบายๆ อย่างร้านนี้แนะนำเลยร้าน คีอะไรนะ
ที่เจริญ
คีเจริญ ใครเป็นคนอุดรคงจะรู้จักดี ใครได้แวะเวียนมาแถวอุดร ก็ลองมาแถวไปรษณีย์สีสุข ลอง ปกติตัวเองจะไม่ค่อยชอบกินหมูสับเท่าไหร่ แต่อันนี้น่าจะเป็นหมูบะช่อ เดี๋ยวจะลองชิมซิว่าเป็น นุ่มมาก ดึงมาก มีลูกชิ้นปลาเส้น หวาน ซุปอร่อยอ่ะ เดี๋ยวเราจะลอง ชิม หมูแดงหมูกรอบด้วย ดูสิน้ำราดเขาเดี๋ยวขอชิมน้ำราดก่อน ว่าจะหวานป่ะ น้ำราดไม่หวานมาก นี่ มีน้ำจิ้มด้วยเนี่ย พี่โต้งน้ำราดเขาอร่อยอ่ะ
ไม่หวาน
ไม่หวานเนี่ยดู จะราดนะจ๊ะดูสิ ราดนะจ๊ะ
ดูขาหมูก่อนก่อนจะกิน
จ้าดูขาหมู ฉ่ำมากเลยขาหมู อยากจะคือตอนนี้ ลูกค้ากำลังเข้ามาเรื่อยๆอยากจะให้ดูขาหมูที่วางอยู่หน้าร้านเขายัง6ขามีขาอวบ เดี๋ยวจะลองชิมนี่ก่อนนะ ใส่พริก นิดหน่อย ได้ยินเสียงหมูกรอบไหม สุด เสียใจเวลาที่มาเจอร้านนี้ตอนวันที่โต้งใกล้จะกลับ
แม่มากินทุกวันเลยแหละ
ดู แล้วร้านนี้นะเขาไม่ได้มีเฉพาะก๋วยเตี๋ยวหมู ขาหมูหมูแดงหมูกรอบเท่านั้นก็จะมีอาหารตามสั่งเกือบทุกอย่างเลยดูเมนูเขาจะมีกะเพราซูกี้ออส่วม สุดยอด เดี๋ยวชิมหมูแดงก่อน เด็ดเด็ด ไม่แบ่งเลยละกันไข่ กินทีละครึ่งฟองไปเลยละกัน นี่ ยอด อุดรนี่มีเด็ดหลายร้านแต่ว่า บางทีเราไปกินแล้วเราก็ ลูกค้าเยอะเราก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปมาให้ดูกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราขอจัดการ ก๋วยเตี๋ยวกับข้าวเรียบร้อยก่อน เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะ เราจะไปร้านไหนเราจะพาไปกินอะไร ติดตามกันนะ บ๊ายบาย